สารยา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสาระยาบอกเล่าเรื่องยาและสุขภาพในภาษาชาวบ้าน โดยเครือข่ายเภสัชกรจังหวัดอุบลราชธานีทางสถานี วี อาร์ Channel ค่ะ วันนี้ดิฉันเภสัชกรหญิงดรจินตนานภาพรนะคะ พาลูกสาวมาด้วยค่ะ แนะนำตัวเลยลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาเภสัชศาสตร์สตนันท์ นำดีสุนะคะ
ค่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังคะ
จะมาเล่าเรื่องของยาสตรีนะคะ ว่าคืออะไรกินแล้วดีจริงหรือเปล่าค่ะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เข้าสู่ช่วงแรกของรายการค่ะ ช่วงหมอยาหามาเล่า เราอยากจะเล่าเรื่องยาสตรี ทำไมถึงอยากพูดเรื่องยาสตรีล่ะ
พอดีช่วงนี้ฝึกงานอยู่ที่ร้านยาค่ะก็จะมีเจอกรณีศึกษาในเรื่องของการเดินเข้ามาถามซื้อยาสตรีค่ะ
อือหือ
ก็เลยอยาก
เขาซื้อไปทำอะไรกันบ้างลูก
เขามีประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะก็เลยอยากจะกินยาสตรีดู
อือหือ
เห็นเขาบอกว่าดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือหือ แล้วเราเจอปัญหาการใช้ยาสตรีอะไรบ้างไหมในร้านยา
เรื่องปัญหานี่ก็คือยังไม่เจอค่ะ มีแต่คนมาถามซื้อมากกว่า
ส่วนใหญ่เน้นเพื่อเอาไปใช้ขับประจำเดือนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอาไปใช้ขับประจำเดือน
ซึ่งจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่า ยาสตรีก็เป็นตัวหนึ่งที่ในร้านยาทั่วๆไปเนี่ยมีขายค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วสรรพคุณส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะพบว่าคนมักจะซื้อไปใช้ขับประจำเดือนขับน้ำข้าวปลาหรือว่าใช้เพื่อทำให้เหมือนกับผิวพรรณผ่องใส
ขับประจำเดือน บำรุงร่างกาย
อะไรทำนองนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆต้องเรียนว่ายาสตรีเนี่ยมันมีสรรพคุณในการรักษาของมันอยู่นะคะ แต่ทีนี้เราก็จะพบอีกเหมือนกันว่าหลายๆท่านที่ มีการใช้ยาสตรีในทางที่ไม่ค่อยถูกต้องนัก เช่นเราจะพบกรณีทางหน้าหนังสือพิมพ์บ้าง ตามข่าวบ้างที่พบว่าเอายาสตรีไปใช้เพื่อทำแท้งนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องมาพูดคุยกันทำความเข้าใจกัน เพราะยาทุกตัวเนี่ยมันมีสรรพคุณก็คือแนวทางในการรักษาของมันเองนะคะ บางครั้งเอาไปใช้เนี่ยเราเน้นการเอาโทษของมันมาใช้ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริง หรือไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะคะ อาจจะเกิดผลเสียในระยะยาว วันนี้เราจะมาพูดถึงยาสตรีค่ะ ยาที่สุภาพบุรุษก็ควรจะต้องรู้จักนะ แล้วก็เป็นยาที่วันนี้น่าจะพูดเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรค่อนข้างเยอะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
สารยา
ช่วงเปิดตำรายาค่ะ วันนี้เรากำลังเปิดตำรายาว่าด้วยยาสตรีค่ะ ยาสตรีที่หลายๆท่านรู้จัก ยาสตรีที่อาจจะเป็นยาสามัญประจำบ้านของท่านก็ได้ ยาสตรีที่หาซื้อ ได้ง่ายตามร้านยาทั่วๆไปหรือแม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อเราก็เห็นว่ามียาสตรีจำหน่าย
ใช่
นะคะ จริงๆยาสตรีนี่เป็นยาประเภทไหนลูก
เป็นยาแผนโบราณนะคะ ขึ้นทะเบียนตำรับยาแผนโบราณ
อืม
แล้วก็มีสรรพคุณในการบำรุงโลหิตนะคะ บำรุงร่างกาย ช่วยให้เจริญอาหาร ฟอกโลหิต แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วโดยทั่วๆไปเนี่ยในทางการแพทย์แผนไทยต้องพูดอย่างนี้เนาะการแพทย์แผนไทยหรือแผนโบราณเนี่ยยาสตรีเนี่ยใช้เพื่อการ
แพทย์แผนไทย
อารมณ์เหมือนขับของบำรุงโลหิตเน้นเพื่อการบำรุงโลหิตขับของเสียอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
บำรุงโลหิต ค่ะ ขับของเสียขับน้ำคาวปลาหลังคลอดอย่างนี้ค่ะ
อะไรทำนองนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านก็เลยจะมาซื้อยาสตรีเพื่อหนึ่งไปปรับหรือทำให้ประจำเดือนเนี่ยมาเป็นปกติเอ่อหรือสำหรับสตรีหลังคลอดก็ก็จะซื้อไปเพื่อช่วยในการขับน้ำคาวปลาที่ว่านะคะแล้วก็บำรุงร่างกายนี้ต้องมาถึงคำถามที่ว่ายาสตรีเนี่ยวิเศษขนาดนั้นเลยเหรอมันมันมีอะไรเป็นองค์ประกอบมันถึงสามารถออกฤทธิ์แบบนั้นได้
ปรับ มาปกติ ขับน้ำคาวปลา ยาสตรีเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสามส่วนหลักๆนะคะ ก็อย่างแรกก็คือสมุนไพรที่มีฤทธิ์ทั่วไปอย่างเช่นขับลมเจริญอาหาร แล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายเป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยฟอกโลหิตค่ะ
อือฮึ
อันที่สองก็จะเป็นสมุนไพรที่ออกฤทธิ์ให้ฮอร์โมนเพศหญิง แล้วก็ส่วนที่สามก็คือเป็นแอลกอฮอล์นะคะ คือจะใช้เป็นตัวช่วยในการสกัดสมุนไพรออกมาจากสมุนไพรนั้นนะคะ
ค่ะอ่าเรามาเข้าสู่องค์ประกอบแรกก่อนก็คือพวกสมุนไพรที่มีฤทธิ์ทั่วไป
ที่มีฤทธิ์ทั่วไป
อ่าส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยจะเป็นสมุนไพรตัวไหนบ้าง
ก็จะใช้เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ขับลมอย่างเช่นข่าตะไคร้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พวกสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหยเช่นน้ำมันสะระแหน่
อือฮึ อือฮึโดยทั่วไปเนี่ยในทางยาสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหยเนี่ยค่ะฤทธิ์หลักๆก็คือหนึ่งช่วยในการขับลมสองช่วยในการกระตุ้นการหายใจนะคะแล้วก็สมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหยบางชนิดเนี่ยน้ำมันหอมระเหยของมันอาจจะมีฤทธิ์เพิ่มเติมเช่นฤทธิ์ช่วยในการปรับสมดุลฤทธิ์ช่วยในการฝาดสมานหรือฤทธิ์ช่วยในการฆ่าเชื้ออ่อนๆอะไรทำนองนี้ซึ่งตรงนี้เป็นกลุ่มสมุนไพรที่ใช้ในภาพรวมเหมือนกันเป็นการเสริมร่างกายแต่สมุนไพรในกลุ่มที่สองหรือองค์ประกอบที่สองของยาสตรีนี่สิน่าสนใจ
ขับลม จะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์คล้ายๆกับฮอร์โมนเอสโตรเจนของร่างกายค่ะ จะเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนนะคะ
ค่ะในร่างกายของเพศหญิงเนี่ยต้องเล่าก่อนว่ามันมีฮอร์โมนที่ช่วยในการควบคุมการทำงานของร่างกายก็คือฮอร์โมนหลักๆของผู้เพศหญิงเนี่ยเราจะเรียกเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจน
ใช่
จริงๆมีตัวอื่นด้วยแต่ตัวหลักๆก็คือตัวเอสโตรเจนนะคะซึ่งจะควบคุมทั้งการมีประจำเดือนโน่นนั่นนี่ทั้งหมดเลย
ตัวหลักๆคือเอสโตรเจน ลักษณะต่างๆของเพศหญิง
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีสมุนไพรบางตัวซึ่งมีโครงสร้างของสารสำคัญคล้ายๆกับฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ย
คล้ายๆ เอสโตรเจนในร่าง
เราก็เลยมีการเอามาใช้ในทางยาคล้ายๆเป็นการให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนเสริมเข้าไปในร่างกาย
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าที่มาของมันเนี่ยมาจากพืชเราก็เลยเรียกมันว่าเป็นไฟโตเอสโตรเจนนะคะสมุนไพรในกลุ่มที่มีลักษณะฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
มาจากพืช ไฟโตเอสโตรเจน ก็จะมีตังกุยค่ะ แล้วก็ในทางยาเนี่ยจะเรียกว่าเป็นโกฐเชียงนะคะ แล้วก็จะมีกวาวเครือขาว
อือหือตัวนี้รู้จักกันดีนะคะหลายๆท่านก็คงจะรับประทานกันอยู่
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นว่านชักมดลูกค่ะ ตัวนี้ก็สำคัญ
ค่ะ ทั้งทั้งสามตัวที่พูดมาเนี่ยเป็นองค์ประกอบของในยาสตรีทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็บางตำรับจะไม่มีกาวเครือขาวค่ะ บางตำรับถึงจะมีแล้วแต่ตำรับ
แล้วแต่ตำรับ
แล้วแต่ยี่ห้อ แต่ละยี่ห้อก็จะมีสูตรตำรับยาที่แตกต่างกันไปค่ะ
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะต้องมีสมุนไพรในกลุ่มที่เสริมฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือเป็นไฟโตเอสโตรเจนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
กลุ่มที่สามองค์ประกอบที่สามที่สำคัญคือ
คือแอลกอฮอล์ค่ะ
ใช้ทำไมอะคะกินให้มันซู่ซ่าอย่างนี้เหรอ
ใช้ <laughs> ในการจะสกัดสารสำคัญออกมาจากสมุนไพรเราต้องใช้แอลกอฮอล์ในการสกัดออกมาค่ะ เราถึงจะได้สารสำคัญตัวนั้นๆนะคะ
จริงๆพูดอย่างนี้เนี่ยหลายๆท่านอาจจะงงค่ะ คือปกติเนี่ยเวลาเราเห็นสมุนไพรหรือพูดถึงสมุนไพรแต่ละชนิดเนี่ยมันมาเป็นพืชถูกต้องไหมคะ เป็นของแข็งเป็นของแห้ง ทีนี้การที่เราจะกินเพื่อให้ได้สารสำคัญหรือมันออกฤทธิ์เนี่ย ถ้ามันจะง่ายที่สุดก็คือมีตัวพามันออกมา ตัวที่ช่วยละลายที่ช่วยสกัดมันออกมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งในทางยาตำราแผนโบราณเนี่ยส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยก็จะใช้หลักๆสองชนิดก็คือน้ำ
น้ำ
กับแอลกอฮอล์หรือเหล้านั่นแหละนะคะ
กับแอลกอฮอล์
จริงๆก็คือน้ำกับเหล้าทีนี้ในการทำงานของตัวสารบางอย่างเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ได้ดี ถ้ามันอยู่ในแอลกอฮอล์หรืออยู่ในเหล้าบางตัวออกฤทธิ์ได้ดีในน้ำอะไรทำนองนี้ แต่กลุ่มนี้เนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีในในแอลกอฮอล์เป็นตัวสกัด
แอลกอฮอล์ค่ะ
เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ก็จะเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่มีอยู่ในยาสตรีโดยปฏิเสธไม่ได้
ยาสตรี
เพราะว่ามันเป็นตัวที่ช่วยทำให้ตัวสารสำคัญมันออกฤทธิ์ได้ใช่ไหมคะนี่แอลกอฮอล์ที่มีอยู่ในยาสตรีเนี่ยมีอยู่ในปริมาณสักประมาณเท่าไหร่สูงไหม
ใช่ ได้ มีปริมาณถ้าเกิดว่าเป็นน้ำเนี่ยจะมีปริมาณที่สูงนะคะ ถ้าเป็นยาน้ำ แต่ถ้าเป็นชนิดเม็ดหรือว่าแคปซูลจะมีปริมาณที่น้อยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ยาสตรีมีหลายรูปแบบนะคะมีทั้งรูปแบบที่เป็นน้ำแต่ก่อนที่เราเคยเห็นเออ
ใช่ค่ะมีหลายรูปแบบ เป็นน้ำแบบดั้งเดิมเลย แล้วก็มีแบบเม็ดแคปซูล
ค่ะ ซึ่งตัวที่มีแอลกอฮอล์เป็นองค์ประกอบก็คือในกลุ่มที่เป็น
ยาน้ำค่ะ
ยาน้ำ แล้วถ้าเป็นยาน้ำเนี่ยแอลกอฮอล์เป็นองค์ประกอบประมาณเท่าไหร่
อันนี้น่าจะประมาณไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
มีปริมาณไม่เยอะ
นะคะ จริงเหรอ มันน่าจะเยอะกว่านั้นนะ เพราะในความเป็นจริงเนี่ยยาสตรีบางตัวเนี่ยทานเข้าไปแล้วมีอาการร้อนวูบวาบเลยทีเดียวนะคะ อาจจะขึ้นอยู่กับสูตรตำรับนะคะ สาเหตุที่พูดอย่างนี้เพราะว่าการใช้ยาสตรีเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางท่านทานเข้าไปเนี่ยมีอารมณ์คล้ายๆทานเหล้านะคะมีภาวะเหมือนร้อนสู้ขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าฤทธิ์ของตัวสมุนไพร
ใช่ สมุนไพรด้วย
ซึ่งมันมีฤทธิ์ร้อน แล้วก็ตัวแอลกอฮอล์ที่ใช้เป็นตัวสกัดนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะคล้ายๆเมาก็ได้บางคนนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการใช้ยาสตรี บางคนติดในการกินยาสตรี เพราะกินแล้วรู้สึกกลืมสบายใจนะคะ
ก็กินแล้ว <laughs> ค่ะ
เพราะว่ามีแอลกอฮอล์เป็นองค์ประกอบค่อนข้างเยอะ
แอลกอฮอล์
ทีนี้การใช้ยาสตรีเนี่ยต้องถามว่ามันใช้ได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ แล้วก็มันต้องมีข้อควรระวังอะไร
จริงๆก็ยาสตรีต้องมีข้อควรระวังในผู้ป่วยบางคนนะคะ อย่างเช่นสตรีที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถไปถึงทารกได้แล้วก็เป็นอันตรายได้ แล้วก็ผู้ป่วยที่แพ้แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็คนที่กำลังมีไข้สูง ซึ่งอาจจะทำให้อาการแย่ลง แล้วก็ผู้แพ้แอลกอฮอล์ก็ทานไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
อืม นอกเหนือจากนั้นมีกลุ่มไหนอีกที่ต้องควรระมัดระวังอีกไหมคะ
แล้วก็คนที่ทานยาต้านเกล็ดเลือดอยู่ค่ะ เพราะว่ามันอาจจะไป
อืม
เสริมฤทธิ์กับยาทำให้เกิดอาการเลือดออกผิดปกติได้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องระวัง
ค่ะพอพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันเริ่มมีการตีกันระหว่างการแพทย์แผนโบราณกับการแพทย์แผนปัจจุบันนะคะแล้วก็คิดว่าหลายๆท่านที่มียาสตรีในบ้านหรือคิดว่าจะใช้ยาสตรีหรือเคยใช้ยาสตรีมาแล้วเนี่ยคงมีคำถามคาใจอีกหลายประเด็นทีเดียวซึ่งเดี๋ยวเราจะมาตอบกันช่วงหน้าค่ะ
การแผนไทย
สารยา
ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะช่วงแชร์มาหมอยาตอบวันนี้เราว่าด้วยเรื่องยาสตรีค่ะเราพูดไปแล้วว่ายาสตรีเนี่ยโดยปกติแล้วเป็นยาแผนโบราณ
ใช่ค่ะ
มีสรรพคุณในการช่วยในการบำรุงระบบเลือด
บำรุงระบบโลหิตบำรุงร่างกาย
นะคะ บำรุงร่างกายขับน้ำคาวปลาอะไรเงี้ยช่วยปรับให้ประจำเดือนมาเป็นปกติอะไรทำนองนั้นแต่ก็มีหลายๆท่านที่ยังคงสงสัยและก็คาใจเกี่ยวกับยาสตรีโดยเฉพาะปัญหาที่เราพบในเชิงสังคม
ใช่
ที่มีการเอายาสตรีไปใช้ในการทำแท้งคำถามคือยาสตรีมันทำแท้งได้จริงหรือมันปลอดภัยหรือที่จะไปใช้ในการทำแท้ง
ใช้ ก็ขอตอบว่ายาสตรีเนี่ยเอาไปใช้ในการทำแท้งไม่ได้นะคะ เพราะว่ายาสตรีเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสมุนไพรต่างๆแล้วก็แอลกอฮอล์เนาะแต่ที่เขาห้ามให้ไม่ให้ใช้ในสตรีตั้งครรภ์เนี่ยก็เพราะว่าแอลกอฮอล์ที่เป็นส่วนประกอบที่อยู่ในยาสตรีอะค่ะจะเป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์ได้ ก็เลยทำให้มีคนเข้าใจผิดคิดว่าเออที่ห้ามอาจจะเป็นเพราะว่ามันเอาไปใช้ทำแท้งได้หรือเปล่าก็เลยเอาไปใช้ในทางที่ผิดค่ะซึ่งที่จริงยาสตรีเนี่ยใช้ทำแท้งไม่ได้นะคะ
อือฮึ ตรงนี้เนี่ยต้องเป็นประเด็นที่ทุกท่านต้องต้องต้องจดจำและต้องพูดคุยกันเพราะว่าประเด็นในเรื่องเกี่ยวกับการตั้งครรภ์แบบไม่พึงประสงค์เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะในกรณีที่มันมีการตั้งครรภ์แบบไม่พึงประสงค์เนี่ย ที่มันสุดวิสัยเช่นแม่มีโรคประจำตัวรุนแรงหรือตั้งครรภ์จากการที่ถูกข่มขืนอะไรประมาณนี้
ค่ะ
มันจะมีระบบการทำแท้งที่ทางการเนี่ย ช่วยในการดำเนินการช่วยในการดูแลให้อยู่แล้วแต่ในกรณีที่เรามีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ป้องกันแล้วเกิดการท้องเกิดขึ้นเนี่ยค่ะปัญหาสำคัญคือ
ใช่ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยไม่ทราบแล้วก็เอายาสตรีซื้อยาที่คิดว่าจะมี
ซื้อยาไปกินเอง
แรงขับอะนะช่วยในการขับเนี่ยไปไปกินแล้วกลายเป็นว่าแทนที่จะมีการขับออกมาเนี่ยมันก็ไม่ขับออก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็เกิดภาวะข้างเคียงอื่นๆแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายถึงตัวเด็กซึ่งถ้าขับเด็กออกมาไม่ได้แล้วทำให้การพัฒนาการของเด็กเนี่ยมันบกพร่องลงไปมันก็จะยิ่งเสียกรรมซ้ำกอบความหมายก็คือว่าไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแล้วก็เกิดผลเสียในระยะยาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องที่
เกิดโทษด้วยใช่
ผู้ปกครองหรือว่าคนในครอบครัวคงต้องให้การระมัดระวังแล้วก็พูดคุยนะคะเพราะว่าไม่ควรเอายาสตรีมาทำแท้งนะคะอย่างยิ่งผิดทั้งจริยธรรมผิดทั้งในเชิงของการใช้ยาแล้วก็ยังมีผลเสียตามมาอีกด้วยนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกครั้งที่หลายๆท่านถ้าจะใช้ในทางที่ไม่ชอบเนี่ยเวลาไปที่ร้านยาเนี่ยเภสัชก็มักจะถามว่าเอาไปทำอะไร
ใช่ค่ะก็จะถามก่อน
เอ่อถ้าเอาไปซื้อแบบเอาไปขับประจำเดือนเราก็ถามว่าประจำเดือนไม่มากี่วันแล้วอะไรประมาณอย่างนั้นถ้าไม่มาสักสองอาทิตย์เป็นเดือนเนี่ยอันนี้เราจะไม่ค่อยอยากขายให้
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเอาไปใช้ในทางที่ผิดซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ อันนี้ต้องระมัดระวัง นี้ยาสตรีเนี่ยมีสรรพคุณในการบำรุงระบบเลือด
ใช่ค่ะ
แสดงว่ากินยาสตรีแล้วจะผิวพรรณผ่องใสเกิดออร่าอย่างนี้จริงป่ะ
ผิวพรรณดี อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่ได้มีผิวหมองคล้ำมาจากการที่ฮอร์โมนในเพศ
อืม
เพศหญิงในร่างกายน้อยก็ได้ค่ะ เพราะว่าในยาสตรีเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนเพศหญิงผสมอยู่เนาะ กินเข้าไปแล้วคนที่มีฮอร์โมนในเพศหญิงในร่างกายน้อยเนี่ยทานเข้าไปอาจจะทำให้ผิวพรรณดีขึ้น ลักษณะของความเป็นหญิงชัดเจนขึ้นนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าผลลัพธ์นี้ก็ไม่ได้เกิดกับทุกคนนะคะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันสามารถใช้ได้กับบางคนเท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับระบบฮอร์โมนแล้วจะเลือกใช้ยาสตรีเนี่ยเราจะแนะนำเขายังไงดี
อันนี้ก็แนะนำให้อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์แล้วก็เภสัชกรก่อนนะคะ ก่อนใช้ก็ควรจะปรึกษาก่อนค่ะ
ค่ะ ทีนี้คำถามคือถ้าเราบอกว่ายาสตรีเนี่ยมีทางฤทธิ์ในการทำให้ บำรุงเลือดอ่าค่ะประจำเดือนทำให้ประจำเดือนมาเป็นปกติแล้วกินเข้าไปก็ดีนะลองเอามากินสักขวดหนึ่งโอ้โหรู้สึกผิวพรรณผ่องใสดูมีน้ำมีนวลกินต่อเนื่องยาวเลยได้ไหมกลายเป็นยาประจำตัวตื่นมาเป็นน้ำอมฤตกินเลยอะไรเงี้ยได้ไหม
บำรุงเลือด ไม่ได้ค่ะ ไม่ ไม่เหมาะที่จะกินในระยะยาวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ค่ะ การที่กินไปนานๆเนี่ยก็เหมือนกับการที่เราดื่มแอลกอฮอล์อยู่นานๆนะคะ ก็ทำให้เราติดได้ค่ะ
อ๋อจะกลายเป็นเมรีไปใช่ไหม
แล้วก็แอลกอฮอล์ก็เป็นพิษต่อตับด้วย
ค่ะจริงๆต้องบอกว่ายากลุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่ยาที่ให้รับประทานต่อเนื่องเป็นการให้รับประทานเพื่อบรรเทาอาการนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ เพื่อบรรเทาอาการเฉย
อะไรก็ตามที่เวลาเราขึ้นชื่อว่าเป็นยาเนี่ยค่ะพูดเสมอพูดทุกครั้งว่ายาเนี่ยมันก็เหมือนเหรียญที่มีสองด้านก็มีด้านที่เป็นคุณแล้วก็ด้านที่เป็นโทษถ้าเราใช้ติดต่อกันนานเกินความจำเป็นเนี่ยแทนที่มันจะให้ประโยชน์มันก็อาจจะเกิดโทษได้ยาสตรีก็เช่นกันแม้ว่าจะมีองค์ประกอบมาจากสมุนไพรแต่ในสมุนไพรก็มีสารสำคัญที่ออกฤทธิ์
เกิดโทษได้
ซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากยาแผนปัจจุบัน นะคะเพียงแต่เรามองมันเป็นแค่สมุนไพรทั้งๆที่ความจริงมันก็คือสารที่ออกฤทธิ์เป็นยาเหมือนกันเพราะฉะนั้นยาสตรีเนี่ยมีไว้ใช้เฉพาะคราวแล้วก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมนะคะที่สำคัญที่สุดคือห้ามใช้ทำแท้ง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะและถ้าจะต้องใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานเนี่ยก็ควรจะต้องมีการปรึกษาบุคลากรทางการแพทย์ด้วยเพราะอาจจะทำให้เกิดผลเสียไม่ว่าจะเกิดจากตับหรือว่าปริมาณหรือภาวะฮอร์โมนที่ไม่สมดุลก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่เราพูดถึงเกี่ยวกับยาสตรีในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะติดตามชมรายการสารยาของเราในตอนต่อๆไปสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สารยา